อันนี้นะคะวันนี้จะรีวิวของแล้วนะคะ อันนี้ดิฉันทานประจำนะคะเนี่ยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สั่งได้นะคะ สั่งได้นะคะ เนี่ยรีวิวให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะจะลงในช่องของคำสุข ตันสุวรรณศิรินะคะ YouTube เลย ใครอยากได้ก็สั่งนะคะ เนี่ยค่ะ สินค้าค่ะสั่งได้นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้จะขายของแล้วค่ะ เพราะว่าในช่องมันไม่มีอะไรนะคะ ตอนนี้จะจะขายแล้วนะคะ ทุกคนสนใจนะคะ เอฟ ซี ทั้งหลายสนใจก็สั่งนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อสุขภาพจะได้ผอมค่ะ จะได้สวยนะคะ รีวิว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  กาแฟนี่ก็กินทานแล้วดีมาก ผอมสวยนะคะ รีวิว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  ทุกคนสั่งได้นะคะ สนใจสั่งได้นะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้คำสุขจะขายของแล้วค่ะ ทุกคนสั่งได้นะคะ สนับสนุนหน่อยนะคะ จะได้ปรับปรุงช่องดีๆนะคะ โอเคค่ะ